สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมส์สรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ 20 เดือน 11 ปี 2025 ครับพบกับผมเรือชรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับวันนี้ครับ SET Index นะครับปรับเพิ่มขึ้น 9.64 จุดครับบวกไป 0.76% ปิดที่ระดับ 1,282 จุดครับมูลค่าการซื้อขายนะครับ 3.3 หมื่นล้านบาทโดยหุ้นที่ปรับขึ้นมี 245 บริษัทครับและหุ้นที่ปรับลงมี 194 บริษัทโดยดัชนีปรับขึ้นทิศทางเดียวกับตลาดต่างประเทศรับข่าว Nvidia ครับประกาศงบงวด Q3 ปี 2026 ดีเกินคาดช่วยตลาดคลายกังวลกับภาวะฟองสบู่ในกลุ่มธุรกิจ AI โดยมี sector ที่ปรับขึ้นหนุนดัชนีคือกลุ่มอิเล็กครับ Delta KCE กลุ่มสนามบินและสายการบิน AOT THAI BA กลุ่มโรงไฟฟ้า GULF และกลุ่มธนาคาร BBL KBank SCB และ KTB ส่วนหุ้นปรับลงครับคือ BDMS ครับ CPAXT Thai Oil SCGP และ BCP ครับ ต่อมาครับหุ้นที่ขึ้นมาโดดเด่นในวันนี้นะครับตัวแรกครับ Delta และ KCE นะครับโดย Delta บวกไป 0.93% KCE บวกไป 2.34% ครับโดยปรับขึ้นตามหุ้นกลุ่ม Tech โลกรับข่าว Nvidia ประกาศงบงวด Q3 เนี่ยมีรายได้และกำไรทำ all time high และสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ Guidance รายได้และ Demand Chip Blackwell โตแข็งแกร่งช่วยตลาดคลายกังวลกับภาวะฟองสบู่ในธุรกิจ AI ครับ ต่อมาครับ AOT บวกไป 5.63% ครับ BA บวกไป 4.26% ไทยบวกไป 4.44% โดยปรับขึ้นเด่นคาดหวังนักท่องเที่ยวจีนเร่งตัวขึ้นครับหลังจีนและญี่ปุ่นมีข้อขัดแย้งทางการทูตโดยจีนประกาศเตือนพลเมืองนะครับไม่ให้ไปเที่ยวญี่ปุ่นล่าสุดนะครับมีรายงานข่าวระบุนะครับว่านักท่องเที่ยวจีนยกเลิกทริปเที่ยวญี่ปุ่นกว่าแล้ว 700,000 400,000 คนครับโทษทีในขณะที่สายการบินต่างๆในจีนทยอยยกเลิกเที่ยวบินในเส้นทางต่างๆที่เดินทางไปญี่ปุ่นแล้วต่อมาครับ GULF บวกไป 1.21% ครับโดยวันนี้มี Analyst Meeting นักวิเคราะห์ของเราเนี่ยมีมุมมองเป็น Positive นะครับแนวโน้มผลประกอบการโตต่อเนื่องทั้ง Q4 ปี 2025 และในปีหน้านะครับหนุนจาก1ครับมี MW Growth จากโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเริ่ม COD 354 เมกะวัตต์ในปลายปีนี้เพิ่ม2ครับเพิ่มกองเรือนำเข้า LNG จาก 50 เป็น 70 ในปีหน้า 3 ส่วนแบ่งกำไรจาก Advance นะครับยังเป็นภาพขาขึ้นและ4ครับส่วนแบ่งจากกำไรจากสั่นโรงไฟฟ้าในสหรัฐเร่งตัวขึ้นจาก demand ไฟฟ้าจาก Data Center นอกจากนี้ครับยังมีจิตวิทยาบวกจากโอกาสในการเข้าทำ M&A ในโครงการลงทุนใหม่ๆครับ ต่อมาครับ BBL บวกไป 1.27% KBank บวกไป 1.08% SCB บวกไป 0.39% KTB บวกไป 1.85% ครับโดยตลาดปรับมุมมองทิศทางดอกเบี้ยอาจจะลดช้านะครับเป็นบวกกับหุ้นกลุ่มธนาคารหลังจากคณะกรรมการเฟดส่วนใหญ่ส่งสัญญาณระมัดระวังในการดำเนินนโยบายการเงินนะครับเนื่องจากยังเป็นห่วงกับอัตราเงินเฟ้อที่ยังสูงในสหรัฐน้ำหนักเฟดลดดอกเบี้ย 0.25% ในเดือนธันวาคมนะครับเหลือเพียง 33% เท่านั้นนะครับโดยนอกจากนี้ครับหุ้นกลุ่มธนาคารยังเป็นเป้าเข้าซื้อของนักลงทุนและกองทุนที่เน้นเงินปันผลกลุ่มธนาคารให้ Dividend Yield เฉลี่ย 6-8% ต่อปีครับสุดท้ายครับสวัสดิ์บวกไป 3.77% ครับโดยเก็งกำไรเป็น1ใน2ตัวเต็งคาดว่าจะได้ปรับเข้าคำนวณในดัชนี SET 50 รอบใหม่คาดประกาศรายชื่อในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้และเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่1มกราคมถึง30มิถุนายนปีหน้าครับ สำหรับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ